หากทะเล แล้งไป หากดวงไฟ ลับลง หากแผ่นดินสิ้นลง จะมั่นคงชั่วนิรันดร์ จากวันคืนเคลื่อนไปผูกดวงใจคล้องกัน สิ่งดีงามร่วมกันผูกสัมพันธ์ดังสายใย บอกคำลาถึงกัน หากในวันนั้นไกล ฝากคำลาซึ้งใจ บอกให้เราคิดถึงกัน หากทะเล แล้งไป หากดวงไฟ ลับลง หากแผ่นดินสิ้นลง จะมั่นคงชั่วนิรันดร์ จากวันคืนเคลื่อนไปผูกดวงใจคล้องกัน สิ่งดีงามร่วมกันผูกสัมพันธ์ดังสายใย บอกคำลาถึงกัน หากในวันนั้นไกล ฝากคำลาซึ้งใจ บอกให้เราคิดถึงกัน
วันนี้ขอบคุณอาจารย์และทีมงานมากเลย ที่มาช่วยผ่าตัดคนไข้ที่โรงพยาบาลชุมพรนะคะ ซึ่งเป็นคนไข้ที่ด้อยโอกาส แล้วก็โอกาสเข้าถึงการรักษานี่ยากจริงๆค่ะ
เป็นความสุขของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้มาทำงานร่วมกันได้มาเป็นทีมเดียวกันกับชาวโรงพยาบาลชุมพรและได้ดูแลผู้ป่วยที่ ครั้งนี้ถือว่า หนักหนาสาหัสเพราะว่าแต่ละคนนี่ทนทุกข์ทรมานมานานนะครับ ก็เป็นความสุขของพวกเราอย่างยิ่งที่และก็ความภูมิใจที่เราได้ร่วมกันนะครับ
ก็มีอย่างหนึ่งที่อยากจะขออาจารย์ แล้วก็ในนามของทีมงานก็อยากจะขออาจารย์ไว้สักเรื่องหนึ่ง ก็คือว่า อยากให้อาจารย์ดูแลตัวเองด้วย อยากให้อาจารย์จะได้อยู่กับพวกเรานานจะได้มาผ่าตัดได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยังยากไร้ที่ยังรอคอยอาจารย์อีกเยอะก็อยากให้อาจารย์มีเวลาดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยอย่างจริงใจนะครับล้อมรับเลยนะครับก็เช่นกันนะครับ
ค่ะ
เราก็จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับ แล้วคิดถึงกันบ้างนะ
และคิดถึงกันบ้างนะ